ทริปนี้ไป Blackpool ค่ะ เอาจริงก็สงสัยนะ ว่าไปทำอะไร ไปช่วงที่แบบไม่มีอะไรเปิดเลยค่ะ ก็ไปเดินเล่นเอาแล้วกันเนาะ ก็มีชายหาด มีเครื่องเล่น แต่ วันนั้นมันไม่เปิด เจ้าพวกนี้มันมาทำอะไรนะ ก็เลยไปดูเด็กเล่นรถบัมป์เอาเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูคือ ความพีคของเรนเดียร์ที่นี่ค่ะ
Kiss good night.
แล้วด้วยความไปช่วงคริสต์มาสก็เลยมีเจ้าเครื่องเล่นตัวนี้โผล่ขึ้นมา
All the way home I'll be warm. The fire is slowly dying. My dear, we're still goodbye.
เย็น เออ เย็นใช้ได้เลย โอ้ย บรรยากาศดีอยู่นะ
เมืองนี้มันเหมือนที่สำหรับเด็กอะ เครื่องเล่นเต็มไปหมดเลย แต่ก็ น่าสนุกดีเหมือนกันนะ นี่ก็แอบไปเล่นของเขามา เขาหยอดเหรียญทิ้งไว้ แล้วก็ไปเล่นฟรีด้วย อ่ะ อายุปูนนี้แล้วก็ยังสนุกใหญ่จ้า <laughs> หมดเวลาสนุกแล้วสิ ไว้เจอกันใหม่นะ